เล่นโทรศัพท์ติด TikTok ไหลไปกับมัน แล้วทำให้เราไม่ทำงานทำการอะไรเลย วันนี้ก็เลยต้องเข้ามาดูไอ้ความอยากตรงนี้ วันนี้จะเห็นไอ้ตัวสังขารก่อน มันจะไม่มีความอยากเลย ถ้าสังขารมันไม่คิดว่ามันอยากจะทำอะไร มันก็เลยเข้าไปเห็นว่าอ๋อฉันจะหยิบโทรศัพท์แล้วนะ แล้วมันจึงเกิดความอยากว่าความอยากเนี่ยจะเข้าไปหยิบ มันเหมือนเป็นความอยากที่กำลังจะกระชากเราไปเพื่อให้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วพอวันนี้เข้าไปเห็นมันจะเป็นการเห็นแบบสังขารบวกความอยาก พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บความอยากดับปั๊บและความคิดก็ดับด้วย คือสังขารพร้อมความอยากที่ดับไป แล้วมันเห็นการดับแบบดับทันทีทันใดเลยนะ สอนจิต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 จนจิตเกิดความเข้าใจแล้ว พอจิตเกิดความเข้าใจมันจะเห็นการแบบเกิดปุ๊บดับปั๊บ วันนี้พูดย้ำๆซ้ำๆกับจิตของตัวเอง ในตอนที่นอนไม่หลับเนี่ยแหละ เราก็พิจารณาอริยสัจสี่ไปด้วย โดยใช้ประโยคเดิม เวียนซ้ำประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะจนจิตมันเกิดองค์ความรู้ใหม่ขึ้นมา แม้จะเป็นประโยคเดิม แต่สมองมันเข้าใจแค่นั้น เมื่อจิตมันเกิดความเข้าใจมันจะเกิดองค์ความรู้ใหม่ที่ไม่ใช่แค่นี้แล้ว แล้วเมื่อเราเข้าใจแก่นก็คืออริยสัจสี่เราจะเข้าใจในความรู้รอบๆด้วยเหมือนกัน เราจะเข้าใจมันจากการที่เข้าไปรู้อริยสัจสี่นั่นแหละค่ะ